อ่า
อ่านะครับใครเลี้ยงอะไรบ้าง
ใครเลี้ยงอะไรกันบ้าง
บุญเลี้ยงหมาครับผม
ค่ะ
อ่า
พี่เปรมเลี้ยงแมว
เปรมจะเลี้ยงแมว
เลี้ยงแมวครับผม
อ่ะแมวแมวของพี่เปรม
ไหนขอดูหน่อย
ชื่อว่า
ขอดูภาพหน่อยสิ
อ่ะขอดูแมว
บอกมีภาพด้วย
พิกโกโลฮะ
พิกโกโลอ่ะขอดูแมวของพี่เปรมหน่อยค่ะ
แมว อ่า
นี่ พิกโกโล
หุย
ไป
ตาสองสีด้วยอ่ะ
โอ้ใช่ฝั่งขวาไหมขวาเป็นสีเหลืองฝั่งซ้ายเป็นสีฟ้า
ใช่ ลูกชายผม ใช่ครับ ใช่ครับผมน้องพิกโกโล
ค่ะ พิกโกโลนี่คือชื่อที่เอามาจากดราก้อนบอลปะ
ใช่ครับคือผมเป็นคนชอบดูการ์ตูนดราก้อนบอลมาก
ค่ะ
แล้วผมว่าตัวละครพิกโกโลมันมันแปลกดีแบบมันมันเดี๋ยวมันดีเดี๋ยวมันร้ายอะไรเงี้ยมันเป็น character ที่น่าสนใจดี
อ่า
ก็เลยเอามาเลือกมาใส่เป็นชื่อน้องผมเลยฮะ
แล้วพอตั้งชื่อว่าพิกโกโลปุ๊บนิสัยของแมวหนูเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไหมลูก
ครับ ไม่
อืม
พิกโกโลเป็นแมวอื่นนะฮะแบบ
อื่นๆเหรอ
เออไม่ค่อยยุ่งกับใครเท่าไหร่
อื่นๆเป็นเหมือนเขาเลย
เหรอฮะอย่างนี้เลย
เหมือนเลยแบบนี้แบบ
ไม่ใช่
ซึมซับ
อืม
เอ่อคือเป็นเป็นแมวปกติอะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ขี้เล่นมากอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น
ค่ะ
ครับ
แมวซึนๆอย่างเงี้ยเวลากอดเขาก็จะทำหน้า
อุ้ยดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ใช่เขาจะ
ไม่ได้ดูหน้าแมวเลยดูหน้าเปรมตลอด
เขาสายพันธุ์อะไรอะครับ
อ่า British Shorthair ครับผม
British Shorthair แล้วเป็นตาสองสีด้วย
แหม
ใช่ครับ
โอ้ถือว่า rare นะ
น่ารักอ่ะ
อะไร
rare rare
แรแร
หายาก
หายากหา
ฮะ
Rare medium rare
ยาก
ตอนนั้นหนูไปได้มาได้ยังไงลูก
อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อพอดีว่าเอ่อผมติดต่อฟาร์มที่อยู่รัสเซียฮะ
โอ้โห
พูดจริงปะเนี่ย
ใช่ จริงครับ
จริงๆฮะคือไอ้ที่นั่งอยู่นี้รถคันหนึ่งนะฮะ
ไม่ใช่ฮะคือน้องมาจากรัสเซียฮะ
หรอ
ใช่
โอ้โห
แล้ว
breeding เขาอยู่นู่นฮะ
ขนส่งมายังไงลูกทางเครื่องบินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าเครื่องบินครับผมใช่ฮะ
อืมอุ้ยตายละแล้วน้องพูดภาษาไทยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
เราคุยกับน้องเป็นภาษารัสเซีย
เขาก็ไม่ที่ที่น้องทำนะที่อื่นๆฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋ออย่างนี้
โอ้เหรอมาจากรัสเซียเลยนั่นแหละคือเราเห็นไปเห็นรูปเขาในในฟาร์มที่แบบเขาขายอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ครับแล้วเราชอบก็เลยบอกเอ่อที่เป็น เขาเรียกว่าคนดีล dealer ไว้บอกไปบอกเขาให้หน่อยผมชอบตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เออ
เขามารับน้องมาเลี้ยง
ครับ
อ๋อเออน่ารักน่ารัก
อ่า
เออ พอเลี้ยงแมวแล้วมี นิสัยเหมือนแมวบ้างไหม
เหมือนบุญว่าเขาเหมือนเหมือนพิกโกโลทุกอย่างเลยแบบ
หรอ
คือการพูดของเปรมเขาจะเนิบเนิบนะพิกโกโลก็อย่างนั้นแต่พิกโกโลพูดไม่ได้นะฮะไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าเขาพูดนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
เออแบบแบบ เหมือนอยากนอนตลอดเวลาเขาจะเดินแบบของเขาแบบแล้วจะไม่เจอคนเยอะๆเขาจะอยู่ในมุมของเขาแบบที่เดียวเลยอ่ะ
อืม เออแสดงว่าน้องบุญก็เคยเจอพิโกโลใช่ไหม
เออ
เคยเคยครับเจอบ่อย
ใช่ไหมคะแล้วหนูเล่นกับเขาได้ไหมเขาอึนกับใส่เราไหม
เล่นได้เล่นได้เล่นได้บุญว่าเขาสนิทกับบุญมากกว่าเปรมนะฮะ
จริงปะเนี่ย อืม
เออ อ่ะ โอเค อ่ะ ต่อไปดีกว่า
ครับผม
ของพี่บุญบ้างนะครับขอดูหน่อยนะครับ
ครับ
เป็น
ยอร์ก
โอ้ยน่า
น้อง
เชียร์ทีครับ
รักมาก
ยอกชีโอ้ยน่ารักจังเลยลูก
ครับผม ใช่
มากเวลาเห็นสัตว์ต้องทำเสียงสอง
อยาก
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่ะสองขวบครับ
สองขวบ
แล้วขวบแล้ว
ทำไม
พูดปกติดีกว่าเหนื่อยมากเลย
ทำไมถึงเลือกเอ่อพันธุ์ยอร์กเชียร์ครับ
คือตอนแรกที่เราเห็นนะเราแบบเราอยากได้ teacup
ตัวเล็กๆ
ใช่ครับผมตัวเล็กๆเท่าแก้วกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปดูถ่ายมาถ่ายไปถ่ายมาเราเราเจอเขาเขาเหมือนแบบตุ๊กตาหมีตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เราก็เลยแบบเอ้ยไปรับน้องเขามาเลี้ยงคือจำได้ว่าเปิดดูตอนเช้าแล้วตอนบ่ายก็คือโทรแล้วไปที่ฟาร์มเลยเพื่อเอาตัว
ค่ะ จากรัสเซียเหมือนกันเลยเนาะ
ใช่ไม่ไม่ใช่
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะจากไทยจากไทยคือเราจะบินไปรัสเซียเราก็ไม่ไหวฮะ
ใช่ ค่ะอืม
จากไทยนะครับผมก็ไปเลือกน้องเขามา
อืม
แต่ คือด้วยความที่มันเป็น teacup อะเวลาให้อาหารเขามันจะต้องกำหนดการให้อาหารเป็น limit ของเขาเพื่อไม่ให้เขาตัวใหญ่เกินไป
ค่ะ น้องจะได้โตเท่านี้ตลอด
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผมแต่เรามาคิดในมุมเราว่าเอ้ยเราเป็นคนเรายังหิวเลยเวลาแบบเออมีคนมากำกำหนดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
เราก็เลยให้แบบบุฟเฟ่เลย
แล้วเป็นไงฮะจากทีครับตอนนี้กลายเป็น
กะละมังครับ ครับกะละมังเลยบู
ไม่เป็นถ้วยเล็กละเป็นกะละมังไปเลย
spoil ลูก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่แบบใหญ่มากๆเลย
น้องชื่ออะไรนะลูกนะ
ใจแอนนะ
ใจอ๋อสมชื่อ
ใจแอน
คือตอนแรกตั้งแก้เคล็ดอยากให้เขาเอ้ยเป็นชื่อตรงข้ามแบบเอ้ยใจแอนเป็นตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยให้คนดูแบบเอ็นดูใหญ่จริงเบิ้มเลย
ค่ะ ค่ะ
เบิ่มเลย
น้องเบิ้มชื่อไทยชื่อเบิ้มชื่อฝรั่งชื่อใจแอน
ใจแอน
แน่นเลย
เวลาเรียก ลูกอ่ะแทนตัวเองว่าอะไร
ป้า
แล้วเอาทำเสียงยังไงเวลาเรียกใจแอน
ใจแอนมาหาป้าหน่อยเร็วอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
อย่างเงี้ย
เออ
พี่เปรม
ไม่ต้องหึยทุกคนเป็น
แล้ว
ไม่อ่ะลองฟังคุณเปรมก่อน
เปร อ่ะเปรมเวลาเรียกพิโคโร
เออ
ไม่ผมเรียกปกติ
แล้วแทนตัวเองว่าอะไร
ป้าครับป้า
อะไรเรียกว่ายังไงเรียกเวลาอยากให้เขามาหา
เออพิกกี้พิกกี้มานี่
อยากจะเปิดคลิปให้ดูมากใน story ไม่ใช่เสียงนี้เลย
เสียงไหนคิกกี้อืม
อย่างนี้
ก็มีบ้างบางบางครั้งครับผมใช่แต่ส่วนใหญ่ก็เรียกเขาปกติคือแมวเขาจะไม่เขาเขาได้ยินแต่เขาไม่ได้มาแหละ
เออ ค่ะ อืม
อ่า
อืม
ตาม step เขา
เขาเบาเหรอ
ค่ะอืม
ครับ
พี่โกโลเคยเจอใจแอนไหม
เคยเจอครับ
เคยครับเคย
เคยจะเป็นยังไงบ้าง
โอ้พี่โกโลมมุดหนีเลยครับผม
ใช่
กลัวเหรอกลัวใจแอนเหรอ
คือ ใจแอนเขาจะ
กลัว
alert เหมือนบุญเนี่ยแหละฮะจะแบบดีด้าแบบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะไปไปเล่นกับพิโกโลแต่พิโกโลเขาไม่ค่อยเล่นอะไรเท่าไหร่
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่เขาจะหนีไปอยู่ตามมุมเขา
แต่ดีแต่ดีที่ไม่ทะเลาะกัน
ใช่ใช่
เอออยู่ด้วยกันได้
ใช่ครับ กันได้แต่ว่า
ใจแอนเป็นมิตรกับทุกอย่างบนโลกใบนี้ฮะแม้กระทั่งโจรก็เป็น
<laughs> จริงเหรอถ้ามีโจรเข้าบ้านก็คือ
ก็เล่นด้วยครับผมเอาผมไปด้วยอะไรอย่างงี้
ก็คือ
ไปไปไปคำคำคำ
ยินดี
ยินดี
เออ
เอาไปด้วย
แล้วสัตว์เลี้ยงของทั้งสองคนน่ะนิสัยเหมือนทั้งสองคนเหมือนกันนะ
ซึมซับ
เออ
ใช่ไหมเออนิสัยตามเจ้าของนะครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
ผมอ่ะก็ติดตามความน่ารักก็มีลงใน ไอ จี ลงในอะไรอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม
ผม
นะครับผมอ่ะโอเคเรื่องต่อไปที่เราจะคุยกันนะครับก็เห็นบอกว่าเอ่อเดือนกันยาที่ผ่านมาบุญเปรมไปงานไทย
ครับ
Actor Fest ที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ครับ
แต่พอเสร็จงานไม่กลับไทยเลย
ครับ
เที่ยวต่อ
จริงอ่ะอ่าเที่ยวเที่ยวต่อด้วยกันอีกวันเพราะเปรมเขาจะต้องกลับไปทำงานด้วยใช่ครับผมก็เลยไม่ได้เที่ยวต่อด้วยกันแต่วันนั้นคือเราไปตะลอนแบบตะลอนกินตะลอนเที่ยวด้วยกันใช่ครับผม
อืม
เออ
คือ
ค่ะ
ของเปรมอ่ะเขาจะเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบออกจากบ้านนานๆ
อืม
เขาติดห้องครับผมใช่เขาเลยแบบอยากกลับห้องให้ไวที่สุดอะไรอย่างนี้
ค่ะ อ่าเหรอ
เออแล้ว
ส่วน ส่วนนี่ไม่ต้องกลับห้องไม่ต้องกลับบ้าน
ครับ ไม่ไม่อยากกลับ
อยู่ข้างนอกให้นานที่สุด
เออ
แล้วคุณไปเที่ยวด้วยกันยังไงถ้างั้น
วันเดียว
อืมวันเดียวซึ่งใช้เวลาอยู่นอกห้องหรืออยู่ในห้อง
อ่ะนอกห้องนอกห้องนอกห้องครับ
เอานอกห้องดีกว่า
อ๋อ
นอกห้อง
ไปเที่ยวดีกว่า
ครับ
เอาไปช้อปปิ้งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเปรมเขาจะชอบซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ว่า
อย่างงี้ใช่ไหม อืม ค่ะ
ใช
ก็เลยพาเขาเดินแต่ถ้าเขาเดินทีคือเขาเดินไม่หยุดนะเขาเดิน
่
อืม
ทั้งวันเดินเดินเดินอยาก
อืม
ออกแล้วก็เอาให้คุ้ม
ผอมไปเดินกับเขา
จ้ะ
เพราะผมสายเดินแบบเดินอ่ย่างเดียวเลยฮะ
ใช
ออกตั้งแต่เช้าเข้าอีกทีหนึ่งก็โน่นอ่ะสี่ห้าทุ่มดึกไปคุมใช่ไหมลูกเพราะปกติก็ชอบอยู่ที่ห้องอย่างนี้
ไปให้คุ้มครับผมไปออก ใช่ครับ
ครับ
ใช่ฮะ
อ่า อืมอืมค่ะปกติที่นอกจากที่ต่างประเทศแล้วที่เมืองไทยได้ไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างไหม
โอ้โห
โอ้ส่วนใหญ่คือเจอกันเกือบทุกวันอยู่แล้วฮะ
ใช่ฮะ
ก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนด้วยก็อยากเก็บเอ่อพักให้ร่างกายได้พักผ่อนนะ
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะอืมหาเวลาบ้างปีใหม่ชวนกันไปเที่ยวต่างจังหวัดจังหวัดอะไรอย่างงี้
ใช่
เขากลับอุบลเขากลับ
ก็ได้
ผมกลับบ้านผม
บ้าน
ออกกลับ
ครับผม
ใช่
บ้าน
แมนครับผม
แม่โยบอกเป็นคนอุบลนั่น
แมนแมนครับผม
อ่าเป็นคนอีสาน
แมนเป็นคนอุบล
แม่
เนี่ยสำนันละ
ที่กลับบ้านครับ
จ้าอุ้ยอีสานก็พูดได้จริงก็พูดได้เลิศนะ
โอเค
นิดหน่อยฮะนิดหน่อย
จ้ะไม่ใช่หนูพี่เองค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
ไอ้ไง
จบเออ
พี่ก็ทำไมพี่ก๊อตพูดภาษาอีสานได้อะ
ชมชมการเข้าตัวเองนะฮะ
ตัวเองส่งส่งให้ตัวเองขอยกเวทีนี้ให้กับพี่กอจิไปเลย
พูดชอบพูดชอบ
นะครับ
อ่
จาชอบเรียน
ครับ
าโอเค
เสียงสำเนียงเลยพูดอีสานได้
อ๋อ
ครับ
ครับผมนะฮะ
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะโอเค วันนี้เรามีอีกหนึ่งความพิเศษนะครับเราจะพา
ครับครับผม
บุ๋นเปรมนะครับมาเล่นเกมของเรานะฮะ
ครับ
เกมนี้มีชื่อเกมว่า